สิบ ไอเดีย ดี ไอ วาย แปลงผักสำหรับพื้นที่น้อย หากท่านต้องการปลูกผักไว้รับประทานเอง แต่ไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับปลูกผัก วันนี้เกษตรชาวบ้านมี สิบ ไอเดีย ดี ไอ วาย แปลงผักสำหรับพื้นที่น้อย จากการประดิษฐ์แปลงผักจากของเหลือใช้ สามารถนำมาดัดแปลงทำแปลงผักได้ง่ายๆ เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักที่ระเบียงห้อง บริเวณบ้านที่มีพื้นที่จำกัด หนึ่ง แปลงผักกระถางขวดน้ำ ทำแปลงผักโดยใช้ขวดน้ำ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำดื่ม น้ำอัดลม สามารถนำขวดน้ำมาผ่าครึ่ง ใช้ได้ทั้งส่วนบนและส่วนล่าง แล้วทำการเจาะรูเพื่อระบายน้ำ ซึ่งสามารถนำไปวางบนพื้นดิน หรือจะทำสายสำหรับแขวนกระถางก็ได้เพื่อความสวยงาม กระถางขวดเหมาะสำหรับปลูกผักต้นเล็กๆ ไว้ตามระเบียงบ้านหรือบริเวณบ้านที่มีพื้นที่จำกัด สอง แปลงผักในถังน้ำเก่า หากบ้านท่านมีถังน้ำเก่าที่ไม่ใช้แล้ว ไม่ว่าจะมีรอยแตกหรือรอยรั่วก็สามารถนำมาปลูกผักได้ เพียงแค่นำดินใส่ลงไปในถังน้ำสำหรับปลูกผักเท่านั้นครับ สาม แปลงผักจากยางรถยนต์ นำยางรถยนต์เก่าที่ไม่ใช้แล้วมาดัดแปลงเป็นแปลงผักไว้สำหรับรับประทานเอง ซึ่งยางรถยนต์มีความแข็งแรงและขนาดกำลังพอดี สามารถปลูกผักชนิดต้นได้ เช่น ต้นมะเขือเทศหรือต้นมะนาว สี่ แปลงผักในกระถางต้นไม้ กระถางต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นแบบพลาสติกหรือแบบปูน นำมาปลูกผักสวนครัวก็มีความเก๋ไม่น้อยนะครับ แถมขนาดของกระถางต้นไม้ก็มีหลายชนิด สามารถเลือกได้ตามขนาดของแปลงผักตามใจชอบ ข้อดีคือมีรูระบายน้ำมาให้ด้วยครับ ห้า แปลงผักในถุงสำหรับปลูก ถุงดำสำหรับปลูกมีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ หาซื้อได้ง่ายและเคลื่อนย้ายสะดวก มีทั้งแบบถุงเจาะรูระบายน้ำสำเร็จรูป หรือจะนำมาเจาะเองตามความต้องการก็ได้ครับ หก แปลงผักในถาดปลูก เหมาะสำหรับนำมาปลูกผักสลัดหรือพืชที่ปลูกด้วยน้ำ ปัจจุบันถาดปลูกกำลังเป็นที่นิยมในการนำมาเพาะต้นอ่อนและการปลูกพืชไร้ดิน เจ็ด แปลงผักในกระเช้าผลไม้ เพียงนำกระเช้าผลไม้หรือกระเช้าของฝากมาใส่ดินสำหรับปลูก แค่นี้ก็สามารถทำแปลงผักขนาดเล็กได้แล้ว แถมยังมีความสวยงาม สามารถนำมาใช้ตกแต่งบ้านได้อีกด้วยครับ แปด แปลงผักในอิฐบล็อกสีขาว นอกจากจะนำมาตกแต่งสวนบริเวณบ้านแล้ว สามารถนำอิฐบล็อกมาทำแปลงผักได้ง่ายๆ แต่จะเหมาะกับบ้านที่พอมีพื้นที่กว้างๆนะครับ เก้า แปลงผักจากไม้ไผ่ นำไม้ไผ่ขนาดลำพอเหมาะ ขนาดความยาวที่สามารถนำมาเจาะได้ เพื่อที่จะสามารถนำดินใส่ลงไปสำหรับปลูกผักครับ สิบ แปลงผักจากแก้วน้ำพลาสติก แก้วกาแฟ แก้วชาไข่มุก หากทิ้งไว้จะกลายเป็นขยะ เปลี่ยนนำมา ดี ไอ วาย ทำแปลงผักไว้รับประทานดีกว่า เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ สิบ ไอเดีย ดี ไอ วาย แปลงผักสำหรับบ้านที่มีพื้นที่น้อย ไม่ว่าบริเวณบ้านจะมีพื้นที่น้อยแค่ไหน ก็สามารถปลูกผักรับประทานเองได้ง่ายๆครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการปลูกกะเพราค่ะ บ้านของเด็กๆมีกะเพราไหมคะ และเด็กๆลองคิดสิคะว่าเราสามารถเอากะเพราไปทำเมนูอะไรได้บ้างเอ่ย ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกกะเพรากันนะคะ ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์สตอรี่ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกต้นกะเพรา เป็นผักที่ควรปลูกอีกหนึ่งชนิด สำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย เพียงแค่ใช้พื้นที่ในกระถางต้นไม้ ก็สามารถที่จะเพาะปลูกต้นกะเพราไว้เพื่อเก็บรับประทานกันแบบง่ายๆได้แล้ว ส่วนจะมีวิธีและขั้นตอนอย่างไร ก็ไปติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นก็ให้เตรียมเมล็ดพันธุ์ต้นกะเพราที่จะนำมาใช้ในการเพาะปลูก สำหรับท่านใดที่มีต้นกะเพราอยู่แล้ว ก็เลือกนำดอกที่แก่ได้ที่นำมาใช้ในการเพาะ ส่วนท่านใดที่ไม่มีทั้งต้นและเมล็ด ก็ให้เลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีขายทั่วไปแบบเป็นซองมาใช้ก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อมีเมล็ดพร้อมแล้ว ต่อมาก็ให้เลือกเป็นดินที่เราหาได้สะดวก หรือใช้เป็นดินถุงสำเร็จนำมาใช้ในการเพาะต้นกล้าก็ได้ โดยในการเพาะเมล็ดเราสามารถทำได้ด้วยกันสองวิธี คือการเพาะลงในถาดหลุม และใช้วิธีการเพาะแบบโรยลงในกระถาง สำหรับในการเพาะลงถาดหลุม ให้นำกาบมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆลองลงไปที่ก้นถาดหลุม เพื่อช่วยในการระบายความชื้น และทำให้ง่าย เวลาที่เราแยกต้นกล้าย้ายลงปลูกในกระถางต่อไปนั่นเอง ก็ให้วางรองลงไปจนทั่วถาดเพาะทั้งหมด เมื่อรองกาบมะพร้าวสับจนทั่วแล้ว ก็ให้นำดินที่เตรียมไว้เติมกลบลงไปให้เต็ม เสร็จแล้วก็ทำการเกลี่ยปาดหน้าดินให้เสมอเท่าๆกัน จากนั้นนำเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมไว้ทำการกะประมาณแล้วหยอดลงไปให้ทั่วถาดเพาะ หลังจากหยอดเมล็ดเสร็จแล้ว ให้หาตะกร้าหรือตะแกรงเล็กๆ นำดินใส่ลงไปแล้วทำการร่อนเพื่อกลบเมล็ด โดยใช้วิธีการโรยกลบลงไปบางๆก็เพียงพอแล้ว เสร็จแล้วให้นำน้ำใส่ฟอกกี้แล้วฉีดพ่นลงไปให้ชุ่มทั้งหมดได้เลย หลังจากฉีดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งวางไว้ในร่มและเฝ้าดูการงอกของเมล็ดต่อไป ต่อมาก็มาดูวิธีการเพาะแบบโรยลงในกระถางกันบ้าง ให้ใช้กาบมะพร้าวสับรองลงไปที่ก้นกระถางสักเล็กน้อย เพื่อช่วยในการระบายความชื้น แล้วก็นำดินใส่เติมลงไปให้เต็ม เสร็จแล้วให้ทำการเกลี่ยปาดหน้าดินให้เสมอเท่ากันดี จากนั้นก็นำเมล็ดกระเพราโรยลงไปให้ทั่วได้เลย เมื่อโรยเมล็ดกระเพราจนทั่วกระถางแล้ว ก็ใช้วิธีการร่อนดินลงไปบางๆ เพื่อทำการกลบเมล็ด เสร็จแล้วนำน้ำมาฉีดพ่นลงไปให้ชุ่ม หลังจากนี้ก็ตั้งวางไว้ในร่ม และเฝ้าดูการงอกของเมล็ดต่อไปครับ ในช่วงระหว่างรอการงอกของเมล็ด ก็ให้รดน้ำเช้าและเย็นในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ และเมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เมล็ดก็จะเริ่มงอกขึ้นมา ใบก็จะค่อยๆกางออกมารับแสงแดด ลำต้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามอายุ เนื่องจากเมล็ดของกะเพรามีขนาดที่เล็กมาก และเมื่อต้นกล้างอกขึ้นมา ก็อาจจะมีลักษณะเบียดชิดกันจนแน่นได้ ในตอนนี้ให้เราทำการถอนต้นหรือตัดออกโดยที่ไม่ต้องเสียดายนะครับ ก็เพื่อเป็นการทำให้ต้นกล้ากะเพรามีระยะห่างระหว่างต้น ที่ไม่เบียดชิดกันแน่นจนเกินไป และจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ต้นกล้ากะเพราแคะแกลน และไม่เจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควรอีกด้วย รวมถึงจะเป็นที่หลบซ่อนของเหล่าแมลงศัตรูพืชจำพวกเพลี้ย ให้มาอาศัยและดูดกินน้ำเลี้ยง จนทำให้เกิดอาการของใบหงิกงอได้นั่นเอง ก็ให้ทำการถอนหรือตัดต้นที่เบียดชิดกันออกให้โปร่งทั้งหมดได้เลย โดยเลือกเฉพาะต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ไว้ก็เพียงพอแล้ว สำหรับการดูแลกะเพราในช่วงต้นอ่อน อาจจะมีพวกแมลงหรือหนอนเข้ามากัดแทะทำลายได้ ก็ให้เราทำการฉีดพ่นด้วยสมุนไพรและแมลงอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็น สาม วันต่อครั้ง ห้า วันครั้ง หรือตามแต่สมควรก็ได้ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ช่วยในการป้องกันพวกแมลงต่างๆ และทำให้ใบของต้นกระเพราไม่มีโรคเข้ามารบกวนได้นั่นเอง หลังจากนี้ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตต่อไป และเมื่อผ่านไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ต้นกล้ากะเพราก็จะเริ่มแข็งแรงและมีใบที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ในตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการย้ายต้นกล้าแยกลงปลูกในกระถาง โดยการเตรียมดินผสมปุ๋ยคอกและกาบมะพร้าวสับ และจะใช้เป็นดินในปริมาณ สอง ส่วน ต่อกาบมะพร้าวสับ หนึ่ง ส่วน และจะใช้เป็นปุ๋ยคอกอีกหนึ่งส่วน โดยการนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต่อมาก็ให้นำต้นกล้าที่จะย้ายลงปลูกมาเตรียมไว้ แล้วก็จะใช้เป็นกระถางขนาด หก นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังพอดี จะมีขนาดที่ไม่เล็กหรือไม่ใหญ่จนเกินไป จากนั้นก็นำดินที่ผสมไว้แล้วใส่รองลงไป โดยให้เหลือพื้นที่ด้านบนของกระถางไว้สักเล็กน้อย และผมจะใช้เป็นช้อนเพื่อนำมาใช้ในการแซะต้นกล้าออกมา โดยใช้วิธีการแซะลงไปให้มีดินติดออกมาด้วย ต้นกล้าจะได้ไม่เหี่ยวเฉา แล้วก็วางปลูกลงในกระถาง เติมดินกลบลงไปให้เต็ม ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ จากนั้นก็ให้ทำเหมือนในลักษณะเดิม จนกว่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการได้เลย ให้นำน้ำมารดลงไปให้ชุ่มทั้งหมด ต่อมาก็มาดูวิธีการแยกต้นกล้ากะเพราแบบที่ปลูกลงในถาดหลุมกันครับ โดยจะใช้เป็นกระถางขนาด หก นิ้วเท่าเดิม แล้วก็เติมดินที่ผสมไว้แล้วใส่ลงไป จากนั้นให้หาเป็นเศษไม้หรืออะไรก็ได้ นำมาใช้ในการดันที่บริเวณก้นของถาดหลุม ก็เพื่อเป็นการทำให้ต้นกล้าหลุดออกมาจากถาดเพาะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ให้วางปลูกลงไปเหมือนกับในลักษณะเดิมทั้งหมด เสร็จแล้วก็นำน้ำมารดลงไปให้ชุ่ม หลังจากนี้ให้ตั้งวางไว้ในที่แสงแดดรำไร และรอให้ต้นกล้ากะเพราตั้งตัวได้ดีขึ้นต่อไป เมื่อผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ต้นกระเพราก็จะเริ่มตั้งตัวได้ดีขึ้น ในตอนนี้เราจะเริ่มบำรุงต้นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยจะใช้ในปริมาณ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และจะใช้ในปริมาณ สิบ ซีซี ต่อขวดฟอกกี้ฉีดพ่นขนาดบรรจุน้ำ หนึ่ง ลิตร สำหรับในการฉีดพ่น ควรฉีดในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้า เพราะจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ปากใบของพืชเปิดออกมารับแสง และสามารถนำสารอาหารต่างๆ ที่ได้รับจากทางใบไปใช้งานได้ในทันที และในการบำรุงต้นกะเพรา สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สลับกับการให้เป็นปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวก็ได้ หลังจากนี้ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตต่อไป เมื่อผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ ต้นกะเพราก็จะเริ่มแตกยอดและใบที่มีขนาดใหญ่ขึ้น การเจริญเติบโตของลำต้น ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามอายุเช่นกัน หลังจากผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ ต้นกะเพราก็จะเริ่มแข็งแรง และสามารถย้ายลงปลูกในแปลง หรือในกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้แล้ว โดยที่ผมจะเลือกเป็นกระถางจากดินเผาที่มีอยู่แล้วในการนำมาใช้ จากนั้นให้หาเป็นเศษกระถางหรือพวกเศษกระเบื้องแตกๆที่มีลักษณะโค้ง นำมาใช้ในการปิดรูของกระถาง เพื่อเป็นการทำให้น้ำที่เราลดลงไป สามารถไหลซึมผ่านได้ดีและไม่เกิดการท่วมขัง ต่อมาให้ใช้กาบมะพร้าวสับ รองลงไปที่ก้นกระถางสักเล็กน้อย เพื่อช่วยในการระบายความชื้น แล้วก็ใส่ดินที่ผสมไว้แล้วลงไป จากนั้นให้นำต้นกระเพราย้ายลงปลูก แล้วเติมดินกลบลงไปให้เต็ม เสร็จแล้วก็นำน้ำมารดลงไปให้ทั่วได้เลย หลังจากนี้ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตต่อไป ลำต้นก็จะค่อยๆเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามอายุ หลังจากที่ย้ายต้นลงปลูกได้ประมาณเจ็ดวัน ในตอนนี้ให้เราทำการเด็ดหรือตัดยอดของต้นกระเพราออก เพื่อเป็นการทำให้ต้นกระเพรามีการแตกกิ่งแขนงออกมาเป็นพุ่มนั่นเอง เมื่อตัดยอดออกเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ลดลาดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป เพื่อเป็นการบำรุงให้ต้นกระเพรามีการแตกกิ่งและใบได้ดียิ่งขึ้น หลังจากนี้ก็ให้หมั่นดูแลและฉีดพ่นด้วยสมุนไพรไล่แมลงอย่างสม่ำเสมอ และรอให้ต้นกระเพราเจริญเติบโตต่อไป และเมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ สิบสอง วัน หลังจากที่ได้ทำการตัดยอดและบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ในตอนนี้ต้นกระเพราก็พร้อมที่จะตัดนำมารับประทานได้แล้ว โดยสามารถเลือกตัดแต่งกิ่งและใบอ่อนออกมาทั้งหมดได้เลย และนี่ก็คือผลผลิตที่ได้จากต้นกระเพรา หลังจากการตัดแต่งกิ่งต้นกระเพราทุกครั้ง ก็ให้เราบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเช่นเดิม ต้นกระเพราก็จะแตกกิ่งและใบอ่อนออกมาอยู่เสมอ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เรามีต้นกระเพราไว้เก็บรับประทานในครัวเรือนกันแบบง่ายๆได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะครูกิฟขอฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะปลูกต้นกะเพราในภาชนะเหลือใช้ที่สามารถหาได้ทั่วไปบริเวณบ้าน ไม่จำเป็นต้องเป็นกระถางนะคะ อาจจะเป็นขวดน้ำ กะละมังแตกหรืออะไรก็ได้ที่เราหาได้ตามบ้านนะคะ โดยให้นักเรียนถ่ายรูปการปลูกและการดูแลต้นพืช และส่งผลงานมาในกลุ่มอัลบั้มงานวิชาการงานอาชีพนะคะ ทุกสัปดาห์ที่มีเรียนจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม ระหว่างนี้จะไม่มีคลิปวิชาการงานอาชีพนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูกิฟได้ใหม่ในวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูกิฟดูบ้างนะคะ บ๊ายบาย